ท่านพระอาจารย์บุญ พระอาจารย์ของหลวงปู่นั้นเป็นสัทธิวิหาริกของท่านเทวธรรมี มาว สัทธิวิหาริกแปลง่ายๆก็คือลูกศิษย์นั่นเอง หลวงปู่หลุยท่านอธิบายว่า ท่านเทวธรรมี มาว พระอุปัชฌาย์ของท่านพระอาจารย์บุญนั้น ท่านเป็นสัทธิวิหาริกของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ขณะทรงผนวชอยู่ ท่านเทวธรรมี มาว เป็นพระเถราจารย์องค์หนึ่ง ที่เป็นผู้นำข้อวัดปฏิบัติระเบียบวินัย และจารีตประเพณีอันดีงาม ของพระสงฆ์ในฝ่ายธรรมยุตให้เจริญรุ่งเรืองในภาคอีสาน ท่านพระอาจารย์บุญเป็นพระเถราจารย์ฝ่ายวิปัสสนาธุระที่มีชื่อเสียงมากองค์หนึ่ง หลวงปู่หลุยท่านเล่าว่าสมัยนั้นครูบาอาจารย์ฝ่ายกรรมฐาน ซึ่งเป็นที่เคารพยกย่องมีอยู่ไม่กี่องค์ อาทิเช่น ท่านพระอาจารย์เสากันตสีโล ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ท่านพระอาจารย์สุวรรณสุจินโน ท่านพระอาจารย์พา และท่านพระอาจารย์บุญ ซึ่งเป็นพระอาจารย์องค์แรกของหลวงปู่ คุณหญิงสุรีพันธ์ได้เขียนไว้ว่า ความจริงระหว่างที่หลวงปู่เทศเทศลังสีได้เรียบเรียงประวัติวัดพระบาทคอแก้ง ที่อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย หลวงปู่เทศท่านได้เล่าตอนหนึ่งว่า สมัยที่ท่านอายุสิบสองปียังเป็นเด็ก พระอาจารย์ของท่าน เคยพาไปเที่ยวที่พระบาทคอแก้ง ก็ได้พบกับท่านพระอาจารย์บุญ ได้พาลูกศิษย์คณะใหญ่ แปดถึงเก้า องค์ มาบำเพ็ญเพียรที่พระบาทคอแก้ง แสดงว่าท่านพระอาจารย์บุญเป็นคณาจารย์ที่มีชื่อเสียง ด้านวิปัสสนาธุระ มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย มาตั้งแต่ครั้งหลวงปู่เทศยังเป็นเด็กอายุ สิบสอง ปีแล้ว เรื่องอานิสงส์ของการเดินจงกรม หลวงปู่ขาวท่านเล่าว่าการเดินจงกรม จึงเป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้หลวงปู่ขาวมีอายุยืนยาวมาก หลวงปู่ขาวท่านเล่าว่า พระอาจารย์ใหญ่มั่นภูริทัตโต เคยบอกว่าพระอาจารย์บุญปัญญาวุฒโธ ท่านไม่ค่อยเดินจงกรม อายุจะไม่ยืนดอก ก็เป็นจริงอย่างท่านว่า คือพระอาจารย์บุญท่านมีอายุเพียง สี่สิบสี่ ปี ท่านก็มรณภาพแล้ว น่าเสียดายอย่างยิ่งเลยทีเดียว หลวงปู่ขาวท่านว่าพระอาจารย์บุญท่านจะนอนเอานิพพาน แล้วท่านได้จริงๆ เพราะท่านมีความสุขุมคัมภีรภาพมาก เวลาท่านมรณภาพ ท่านพระอาจารย์บุญท่านเกิดเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ที่บ้านกอก ตำบลหนองไข่นก อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี มารดาของท่านชื่อแม่อุ่น ท่านบวชเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า โดยมีท่านเจ้าคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ หรือหลวงปู่จันทร์สิริจันโทเป็นพระอุปัชฌาย์ ท่านได้ศึกษาธรรมและปฏิบัติธรรมอยู่กับท่านเจ้าคุณพระอุบาลีเป็นเวลาห้าพรรษา ท่านจึงได้ออกปฏิบัติธรรมตามอัธยาศัย ท่านชอบศึกษาเล่าเรียนและชอบปฏิบัติ แต่ไม่ค่อยชอบสอนเท่าใดนัก เมื่อสมัยท่านพระอาจารย์บุญอยู่ถ้ำบัวบก ท่านนั่งอยู่ภายในถ้ำ ก็จะมีแสงสว่างเกิดขึ้น และเห็นสว่างไปทั่วถ้ำ ความมืดหายไปหมด ท่านเคยมีประสบการณ์งูอยู่ในถ้ำข้างบน งูต่างก็เข้าออกหากินตามประสาของมัน มันไม่ได้สนใจพระ บางครั้งท่านกางกลดอยู่ก็มีตัวเหม็นเข้าไปอยู่ในมุ้งกลดของท่าน คอยหยอกท่านอยู่เรื่อยๆ ตัวเหม็นในบันทึกของหลวงปู่ ผู้เขียนคืออาจารย์ปฐมนิคมานนท์ ท่านเข้าใจว่าน่าจะเป็นชะมดหรืออีเหน ท่านบอกว่าผิดถูกประการใด ก็ขอให้ท่านผู้รู้ช่วยชี้แนะด้วย ท่านพระอาจารย์บุญได้พูดเรื่องเสือที่ไปภาวนาอยู่บนเขากับท่านพระอาจารย์ศรีทา พระอาจารย์ศรีทาชยเสโน ซึ่งเป็นพระกรรมวาจาจารย์ของหลวงปู่เสาและหลวงปู่มั่น บันทึกของหลวงปู่มีต่อไปว่า นิสัยท่านพระอาจารย์บุญชอบสงบเสงี่ยม ไม่โลดโผน พูดช้าๆลึกๆ เสียงน้อย รักสันโดษยิ่ง รักษากิริยามารยาท รูปสวยมาก มหาชนติดท่าน ท่านเป็นผู้แตกฉานในทางปริยัติพอสมควร เป็นนายช่างแก้นาฬิกา เครื่องกลทุกอย่าง ท่านเคยเป็นนักเรียนโรงเรียนมหาดเล็กหลวง จบเพียงแค่ชั้นป สอง ท่านก็ออกไป แล้วก็ไปบวช ท่านสั่งสอนศิษย์ตามวาสนา ท่านพระอาจารย์มั่นว่า ท่านบุญเอาตัวรอดไปได้ แต่ลูกศิษย์ไม่ได้นิสัย ท่านหลุยอย่าเอาอย่าง ท่านบุญเป็นวัณโรค ต้องเดินจงกรมให้เก่ง ไม่งั้นชีวิตจะสั้น ท่านพระอาจารย์บุญบอกว่า ที่ถ้ำบัวบกนี้มีลูกขัดเทวดามาก ใครทำผิดแล้วมักเกิดวิบัติ หลวงปู่หลุยท่านเล่าเรื่องพระอาจารย์บุญเพิ่มเติมจากบันทึกของท่านว่า ท่านพระอาจารย์บุญนั้นหมดอาสวะกิเลสณถ้ำแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานี ท่านรูปร่างงาม ขาวสูงใหญ่ และกิริยานิ่มนวล เดินตามฟากไม่มีเสียงดังเลย เหมือนกิริยาของแมว ท่านพระอาจารย์บุญได้พาหลวงปู่เที่ยววิเวกไปตามภูเขาต่างๆในเขตภูพาน ซึ่งอุดมด้วยน้ำเงื้อมหินมากมาย รวมทั้งที่พระบาทคอแก้ง อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคายด้วย ระหว่างที่ท่านอยู่ที่วัดป่าหนองบัวซอ ท่านพระอาจารย์บุญก็พากลับไปวิเวกที่วัดพระบาทบัวบก อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี ซึ่งหลวงปู่หลุยได้พบกับพระอาจารย์เสากันตะสีโลเป็นคำรบแรกณที่นั้น หลวงปู่หลุยจันทสาโรท่านบอกว่าการได้อยู่กับพระอาจารย์บุญ พระกรรมวาจาจารย์ของท่าน ทำให้หลวงปู่ได้เรียนรู้วิธีการปฏิบัติอุปถากครูอาจารย์ผู้ใหญ่ได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวไม่ขัดเขิน สิ่งที่หลวงปู่จำไม่ลืมได้แก่หลักการที่พระอาจารย์บุญได้สอนไว้ว่า เป็นพระเล็กเณรน้อย ได้โอกาสมาอยู่ด้วยเพื่อจะเรียนรู้จากพระผู้ใหญ่ ก็ต้องหัดจำข้อวัดปฏิบัติให้ได้ หลักง่ายๆสี่อย่าง ควรจำให้ขึ้นใจ คือ หนึ่ง ต้องฉันหลังอาจารย์ สอง ต้องฉันให้เสร็จก่อนอาจารย์ สาม ต้องนอนหลังอาจารย์ สี่ ต้องตื่นก่อนอาจารย์ หลวงปู่ท่านบอกว่าหลักสี่อย่างนี้ฟังดูสั้นและง่าย แต่การปฏิบัติจริงๆ จะต้องมีข้อวัดที่จะต้องปฏิบัติมากมาย ผู้ที่จะเรียกได้ว่าเป็นพระปฏิบัติอุปถากครูบาอาจารย์นั้นจะต้องเป็นผู้ที่คล่องแคล่วว่องไว กล่าวคือต้องหัดนอนดึกลุกเช้า พอสว่างได้อรุณแล้ว ต้องรีบนำบาตรและบริขารของตนไปโรงฉัน จัดแจงโรงฉันให้เรียบร้อย เมื่อจัดโรงฉันเรียบร้อยแล้ว ก็ต้องรีบไปเพื่อทำกิจวัตรต่อท่านอาจารย์ใหญ่ในที่พักของท่าน รอเวลาท่านจะออกจากห้อง โดยคอยอยู่ตามบริเวณใกล้เคียงนั้น ระหว่างที่รอคอยต้องทำความเพียรรอเวลาท่านออกมา ไม่ควรนั่งจับกลุ่มคุยกับหมู่พวก พอได้ยินเสียงท่านกระแอมหรือไอ หรือเกิดเสียงกระเทือนจากการไหวตัวของท่าน เนื่องจากท่านมักจะพักอยู่ตามแคร่ ซึ่งทำด้วยฟากไม้ไผ่ เสียงท่านขยับตัวนิดเดียว เสียงสะเทือนก็จะดัง ต้องรีบเอาบริขารของท่านลงไปโรงฉัน โดยก่อนหน้านั้นจะต้องจัดกระโถนและหม้อมูดไปชำระเสียก่อน เมื่อนำบริขารของท่านไปถึงโรงฉันแล้ว ก็รอเวลาบิณฑบาต หากท่านยังไม่ลงมา โอกาสมีก็ไปเดินจงกรมซะก่อน หรือนั่งกำหนดจิตไปพลางๆ พอได้เวลาไปบิณฑบาต ท่านก็ให้เดินไปที่โรงฉัน หรือแห่งใดแห่งหนึ่ง ตามความสะดวกของท่าน คอยรับเก็บรองเท้าท่าน หรือผลัดเปลี่ยนผ้าห่มผ้า ติดลูกดุมถวายท่านก่อน ครองผ้าถวายท่านเสร็จแล้ว ต้องครองผ้าของตนให้เสร็จก่อนท่านอีก แล้วเอาบาตรของตนและของท่านเดินล่วงหน้าไปก่อน รอคอยท่านอยู่ที่ทางเข้าหมู่บ้านที่จะบิณฑบาต เมื่อท่านไปถึงให้เอาบาตรถวายท่าน แล้วเข้าแถวเดินไปตามลำดับพรรษา เดินไปตามหลังท่าน เสร็จการรับบิณฑบาตแล้วต้องรีบเดินออกล่วงหน้ากลับไปก่อน เพื่อรีบกลับไปจัดทำกิจทุกอย่างให้เสร็จก่อน จะได้เพียงแต่นั่งคอยฉันอยู่เท่านั้นก็หาไม่ ก่อนท่านฉันอาหารจะต้องคอยดูแลปฏิบัติถวายท่าน เช่นรับประเคนบาตรและอาหาร จัดอาหารใส่บาตรถวายพระอาจารย์ให้เรียบร้อย แล้วจึงกลับมานั่งณที่อาสนะของตน ความจริงระหว่างการจัดอาหารถวายท่านนั้น ต้องคอยดูแลด้วยความฉลาด ว่าควรเป็นอาหารที่เหมาะกับธาตุขันธ์ของท่าน เป็นที่สบายต่อสุขภาพของท่านหรือไม่ หากเป็นอาหารที่ไม่สมควร ท่านอาจจะไม่รับเลยก็ได้ หลวงปู่หลุยจันทสาโร ท่านเล่าถึงการปฏิบัติอุปถากครูบาอาจารย์ ตามที่ท่านได้รับการฝึกอบรมจากพระอาจารย์บุญดังต่อไปนี้ว่า ในด้านการฉัน ศิษย์ผู้ปฏิบัติอุปถากต้องรีบฉันให้อิ่มก่อนครูบาอาจารย์เสมอ สังเกตว่าครูบาอาจารย์ท่านฉันอาหารคาวเสร็จแล้ว ลงมือฉันอาหารหวาน ต้องให้อิ่มทันตอนนั้นพอดี ถ้าเลยไปกว่านี้แล้วจะไม่ทันต่อการทำกิจวัตรอย่างอื่น คือการเตรียมถวายน้ำล้างมือ ถวายไม้สีฟัน ซึ่งมีอยู่สามขนาด คือขนาดเล็กขนาดกลางและขนาดใหญ่ และก็น้ำสำหรับบ้วนปากของพระอาจารย์ เสร็จแล้วก็นำบาตรพระอาจารย์ไปล้าง เช็ดให้แห้ง นำไปเก็บไว้ให้เรียบร้อย แล้วก็กลับมาดูแลเก็บบริขาร นำบริขารไปส่งยังที่พักของพระอาจารย์ ต่อจากนั้นจึงจะกลับไปปฏิบัติภาวนาได้ จนได้เวลาที่ต้องทำกิจวัตรร่วมกับหมู่คณะ ต้องมาร่วมกันทำกิจวัตรนั้นจนเสร็จเรียบร้อยแล้ว จึงถวายน้ำปานะ ตลอดจนการเตรียมน้ำร้อนสำหรับให้พระอาจารย์สงฆ์ให้เรียบร้อย แล้วจึงกลับไปทำธุระส่วนตน การปฏิบัติภาวนาก็ต้องทำควบคู่กันไปด้วย จนได้เวลาก่อนทำวัดเย็น และต้องรีบกลับมาตราเตรียมดูแลสถานที่สำหรับพระอาจารย์ให้เรียบร้อย ก่อนที่ท่านจะลงมาทำวัดเย็นในเวลาประมาณทุ่มครึ่ง ในการทำวัดเย็นท่านพระอาจารย์บุญจะกล่าวนำบูชาพระรัตนตรัย แล้วท่านก็พาสวดตามตำรับยมหังที่หลวงปู่ยึดถือนำมาปฏิบัติจนตลอดชีวิตของท่าน ต่อจากนั้นก็ฟังเทศน์ ถามตอบปัญหาในภาคปฏิบัติ แล้วก็นั่งสมาธิภาวนา จนท่านพระอาจารย์เห็นสมควรแก่เวลาจึงสั่งให้เลิก เมื่อการประชุมเสร็จสิ้นลง ก็ต้องดูแลเก็บบริขารและไปส่งท่านพระอาจารย์ถึงที่พัก ตลอดทั้งถวายการนวดเฟ้น ซึ่งหลวงปู่ใช้คำว่าเข็นเอ็น แก่ครูบาอาจารย์ จนกระทั่งท่านสั่งหยุด แล้วจึงกลับมาดูแลความเรียบร้อยที่ศาลาต่อ จึงจะกลับไปที่พัก กลับที่พักแล้วก็ปฏิบัติภาวนา พิจารณาคำสั่งสอนที่ได้รับมาจากท่านพระอาจารย์ หลวงปู่ท่านบอกว่าได้นำเอาอุบายและวิธีการต่างๆ มาเป็นแนวทางชี้แนะในทางปฏิบัติ อันเป็นงานสำคัญยิ่งสำหรับพระ เรื่องการปฏิบัติภาวนา หลวงปู่ท่านบอกว่า จะใช้เวลามากน้อยขึ้นกับความสงบของจิต ที่จะตามเข้าไปรู้เห็นธรรมนั้นตามสภาพความเป็นจริง จนเป็นที่เข้าใจอย่างหมดสงสัยแล้ว จึงพักผ่อนได้ แต่ถ้ายังไม่เป็นที่เข้าใจ ยังมีความสงสัยอยู่ บางครั้งอาจจะไม่ได้พักผ่อนกันเลย ซึ่งในข้อนี้อยู่ในเรื่องที่ว่าต้องนอนหลังอาจารย์ ก่อนที่จะเข้าที่พักผ่อนก็ต้องกำหนดจิตก่อน คือตั้งเจตนาให้จิตรู้สึกและตื่นก่อนท่านพระอาจารย์ เพื่อจะได้ไปเตรียมน้ำล้างหน้าไม้สีฟัน น้ำบ้วนปากถวายท่าน ถ้าอยู่กันหลายองค์ ก็จะต้องแข่งกันขึ้นปฏิบัติต่อครูบาอาจารย์ เพื่อเป็นการฝึกหัดและตั้งสติรอบรู้ของตนให้พร้อมอยู่เสมอ เมื่อถวายการปฏิบัติต่อครูบาอาจารย์เรียบร้อยแล้ว ก็กลับมาทำภัตวัตร คือการปฏิบัติเพื่อการฉัน ปัดกวาดปูลาดเสนาสนะ จัดเตรียมที่ฉันแล้วดูแลอุปกรณ์ของใช้ในการฉันให้เรียบร้อย จึงลงไปเดินจงกรมภาวนาจนถึงเวลาออกบิณฑบาต วนเวียนกันไปเช่นนั้น พระอาจารย์บุญปัญญาวุฒโธ ท่านเป็นพระอาจารย์กรรมฐานองค์แรกของหลวงปู่หลุย ซึ่งท่านมีความเลื่อมใสในปฏิปทาของพระอาจารย์บุญมาก พระอาจารย์บุญท่านมรณภาพในกลางปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม เมื่อตอนท่านมีอายุเพียง สี่สิบสี่ ปี อายุพรรษา ยี่สิบสี่ พรรษา ในขณะที่ท่านพักจำพรรษาที่วัดป่ามหาชัย พระอาจารย์บุญท่านมรณภาพตั้งแต่อายุยังน้อย ซึ่งเป็นไปตามคำทำนายของหลวงปู่มั่น ที่ท่านเคยบอกไว้ว่า พระอาจารย์บุญจะอายุไม่ยืน เพราะท่านไม่ชอบเดินจงกรม หลวงปู่หลุยจันทสาโร ท่านได้อยู่อุปถากรับใช้ พระอาจารย์บุญ จนท่านมรณภาพตามที่กล่าวมาแล้ว เมื่อเสร็จงานถวายเพลิงแล้ว หลวงปู่หลุยท่านนำอัฐิพระอาจารย์ของท่านไปไว้ที่วัดพระบาทบัวบก อันเป็นสถานที่ที่ท่านพระอาจารย์บุญอยู่จำพรรษานานที่สุด ท่านพระอาจารย์ขันอาภัสโรได้เป็นประธานนำพระเณรและญาติโยมช่วยกันสร้างเจดีย์บรรจุอัฐิธาตุของท่านพระอาจารย์บุญไว้ที่วัดพระบาทบัวบก อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี ที่ฐานเจดีย์ของท่านพระอาจารย์บุญนั้นมีคำจารึกดังนี้ว่า ธาตุสาวก สร้างปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม คำไหว้ ยะมหัง อาจาริยัง ปุญญนามกัง อัตถิธาตุง ศิรสานามามิ พระปัญญาวุฒโธ บุญ อายุ สี่สิบสี่ ปี พรรษา ยี่สิบสี่ ถึงแก่มรณภาพ พระอาภัสโร ขัน พร้อมพระภิกษุสามเณร และอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย ได้พานสร้างธาตุบรรจุอัฐิของท่านไว้ ณ ที่นี้ ฝ่ายอุบาสกอุบาสิกาได้ออกทรัพย์รวมเป็นเงินสามร้อยยี่สิบห้าบาทยี่สิบเอ็ดสตางค์ ขอวุฒิธรรมทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละ จงมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเทอญ ธาตุเจดีย์นี้มีความสูงหกวาสามศอก เมื่อหลวงปู่หลุยจันทสาโรหมดสิ้นภาระหน้าที่อันควรถวายแก่ครูบาอาจารย์แล้ว ท่านก็ออกวิเวกต่อไป โดยท่านออกธุดงค์ไปทางอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์บ้างและไปทางจังหวัดเลยบ้าง หลวงปู่ท่านเล่าว่าที่วัดป่าหนองบัวซอจังหวัดอุดรธานีท่านได้พบและจำพรรษากับกัลยาณมิตรสององค์คือหลวงปู่ขาวอนาลโยและหลวงปู่ชอบฐานะสโม สำหรับหลวงปู่ขาวนั้นนับตั้งแต่ครั้งที่บวชเป็นนาคคู่กันแล้วท่านเพิ่งจะมาพบกันเป็นครั้งแรกที่วัดป่าหนองบัวซอแห่งนี้เอง ในหนังสือประวัติของหลวงปู่ขาวอนาลโยได้กล่าวถึงเหตุการณ์ตอนนี้ว่าตัวท่านและหลวงปู่หลุยได้ร่วมกันเฝ้ารักษาพยาบาลพระอาจารย์บุญซึ่งท่านกำลังอาพาธ ต่อจากนั้นหลวงปู่หลุยก็เดินทางไปจังหวัดเลยเพื่อไปกราบหลวงปู่สิงห์ขันตยาคโม ซึ่งท่านกำลังเผยแผ่ธรรมะอยู่ทางแถบนั้น สำหรับองค์หลวงปู่ชอบนั้นหลวงปู่หลุยท่านเล่าว่า ท่านเคยพบกันมาก่อนแล้วระหว่างธุดงค์อยู่ตามป่าเขาแถบจังหวัดเลยอันเป็นภูมิลำเนาถิ่นเกิดของหลวงปู่ทั้งสององค์ ตั้งแต่ครั้งยังเป็นพระน้อยเพิ่งเริ่มบวช ในพรรษาที่หกของหลวงปู่หลุย คือในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม หลวงปู่ทั้งสามองค์คือหลวงปู่หลุยหลวงปู่ขาวและหลวงปู่ชอบ พวกท่านได้มาพักจำพรรษาอยู่ด้วยกันที่วัดป่าหนองบัวซอ หลวงปู่ท่านบอกว่า ทำให้ชอบอัธยาศัยใกล้ชิดถูกนิสัย และแลกเปลี่ยนธรรมสากัจฉาเป็นกัลยาณมิตรเอื้อเฟื้อกันตลอดมา จนหลวงปู่ขาวท่านมรณภาพจากไปก่อนในปีพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบหก หลวงปู่หลุยเองท่านมรณภาพในเดือนธันวาคม ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง ยังคงเหลือหลวงปู่ชอบที่เป็นเสมือนเพชรบนยอดมงกุฎแห่งจังหวัดเลยเพียงองค์เดียว ซึ่งท่านมรณภาพในเดือนมกราคมปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด หลวงปู่หลุยจันทสาโรท่านเล่าให้ลูกศิษย์ฟังเสมอถึงเหตุการณ์อัศจรรย์ที่วัดป่าหนองบัวซอ ว่าท่านได้ประจักษ์ในบุญบารมีของกัลยาณมิตรของท่าน กล่าวคือในระหว่างจำพรรษาอยู่ด้วยกัน ในคืนวันหนึ่งเกิดฝนตกหนัก ลมพายุพัดรุนแรง ฝนตกหนักตลอดทั้งวันทั้งคืน ครั้นถึงเวลากลางวัน ขณะที่หลวงปู่ชอบกำลังจำวัดอยู่ในกุฏิ ก็ต้องสะดุ้งตื่น เพราะได้ยินเสียงโยมมารดาของท่านมาร้องเรียกให้ออกไปรับเสด็จพระนางมัทรี พอท่านออกมานอกกุฏิตามเสียงเรียกของโยมมารดาของท่าน ต้นไม้ใหญ่ก็หักโค่นลงมาทับกุฏิของท่าน จนพังพินาศลงไปในทันที หลวงปู่ชอบพ้นอันตรายได้อย่างน่าอัศจรรย์ ในบันทึกของคุณหญิงสุรีพันธ์ได้เขียนไว้ว่า ความจริงเรื่องที่ว่าโยมมารดาของท่านเห็นพระนางมัทรีนั้น เมื่อหลังจากเกิดเหตุแล้ว ก็พาหลวงปู่ไปที่ศาลาที่ว่าพระนางมัทรีรออยู่ โดยมารดาของท่านเล่าว่า ได้เห็นพระนางมัทรีลงมาหา เป็นหญิงสวยงามที่สุด ครั้งแรกไม่รู้จักชื่อ พอถามนางก็บอกว่านางเองคือพระนางมัทรี โยมมารดาของท่านเห็นหญิงคนนั้นงามเหลือที่จะประมาณ งามยิ่งกว่านางฟ้าที่เคยเห็นในรูป ก็รู้สึกตื่นเต้นจึงวิ่งไปตามพระลูกชาย แต่เมื่อมาถึงศาลา ก็ไม่มีใครเห็นผู้หญิงที่โยมมารดาของท่านกล่าวอ้างเลย คงเห็นแต่รูปพระนางมัทรีที่ติดอยู่บนฝาผนังของศาลาเท่านั้น น่าคิดว่านางฟ้าหรือเทพยดาอารักษ์หรือเทพธิดาองค์ใดไปช่วย ปรากฏกายโยมมารดาของท่านไปเรียกหลวงปู่ชอบออกมาได้ เพราะถ้าท่านยังคงจำวัดอยู่ ท่านต้องมรณภาพอย่างแน่นอน สำหรับกรณีหลวงปู่ขาวนั้น หลวงปู่หลุยท่านเล่าว่า ต้นไม้หักโค่นลงมาเหมือนกัน แต่ต้นที่ล้มลงและเนรนาดนั้นมีจำนวนมาก แต่ละต้นต่างล้อมกุฏิของหลวงปู่ขาวไว้โดยรอบเป็นวงกลม ไม่มีแม้แต่ต้นเดียวกิ่งเดียว ที่จะหักลงมาทับกุฏิของหลวงปู่ขาวเลย เหมือนประหนึ่งว่าเทวดาช่วยจับเวียนต้นไม้ล้อมรอบกุฏิของหลวงปู่ขาวเอาไว้ฉะนั้น เหตุการณ์อัศจรรย์ที่เกิดขึ้นนี้เป็นเรื่องที่หลวงปู่เล่าให้ศิษย์ฟังเสมอ ท่านบอกว่าบุญบารมีที่แต่ละคนสร้างสมอบรมมานั้น โดยเฉพาะท่านผู้เดินไปสู่มรรคผลนิพพานนั้น จะต้องมีเทพยดาอารักษ์มาบำรุงรักษาปกป้องคุ้มครอง ให้พ้นจากภัยอันตรายเสมอ